สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอวดความสัมพันธ์พ่อลูกว่าคุยกันแบบแมนๆ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขา ดันเผยมาโดยไม่ตั้งใจคืออะไรกันแน่ไปดูกันก่อนค่ะ
มันอาจจะเป็นแบบที่เราไม่ต้องการก็ได้ครับเลโก้นั่นนะ
พอเข้าใจเขาก็เอามาจากไอเขามาจากร้านขายทั่วไปแล้วมาขายในพวก Lazada อะไรพวกใน นั่นนะลูก
ครับแต่มันอาจจะไม่เจอไงครับแบบที่ต้องการครับ
ครับเดี๋ยว นั่นแหละเดี๋ยวพ่อพาไปดูก่อนถ้าเกิดมันไม่มีค่อยสั่งเอาลูก เนาะ ไปทะเลกลับมาก่อนแล้วค่อยสั่งนะลูกนะถ้าเกิดมันไม่มีถ้าพาไปดูที่ร้านใหญ่แล้วมันมีนะ
มันไม่มี
ตรงนั้นเนี่ยครับ
อยากได้ก่อนไปลงไปทะเลบ่
สมมติไหนก็นั้นนะ ครับ
โอเคโอเคแล้วกลับไปแล้วให้แม่ดูให้
ครับผมครับ
โอเคครับครับครับบอกน้องด้วยบอกน้องด้วย ฮัลโหลครับ
ก็บอกราคาก็เดี๋ยวแม่มาก็บอกแม่ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวแม่ก็มา เลโก้ทั้งสองคนหนูกับพี่อมมารวมกัน 4,488 มั้งครับ
ไม่เป็นไรสองคนไม่เป็นไรลูกได้อยู่ครับ
แต่หนูอ่ะเดี๋ยวหนูจะค่อยสั่งทีหลังนะขอไปดูที่ร้านก่อน
ได้ได้ลูกได้ดีมาก
โอเคนะครับ
โอเคครับครับ
หนูเผื่อเจอของเล่นที่ต้องการเผื่อถ้าไม่เจอก็ค่อยสั่งกลับมาค่อยสั่ง
โอเคครับได้ครับ
โอเคนะครับ
ครับ ครับพ่อกำลังกลับ
โอ้ยบักหน่อยเพิ่นจะไปละเธอที่แรกเพิ่นเธอมาเนี่ยอะไรนี่ มันหาได้ยินได้ว่าเดี๋ยวเอาไปดูที่ร้านนะครับ
เอาเผื่อเจอของที่ชอบกว่าไง
ค่ะ นี่คือคลิปที่ดิฉันพูดถึงนะคะ ก็ดูเหมือนจะเป็นเมื่อวานนี้ที่เขาเดินทางไปที่สกลนคร แล้วก็รับพวกแอดมินอะไรกลับมาด้วยเนี่ย เขาไปกันทั้งผัวทั้งเมีย แล้วมีการไปแวะกินหุงอาหารอะไรกันตามที่เราเห็นในคลิปนี้นะคะ ทีนี้ก็คลิปนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างเดินทางกลับ ในรถนะคะ ก็มีลูกชายคนโต โทรเข้ามา ถ้าเราฟังให้ดีก็คือว่าลูกชายเนี่ยต้องการจะให้พ่อกับแม่ สั่งสินค้าสั่งอะไรบางอย่างให้ ดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่าเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ซึ่งเอาไปต่อเอาไปใช้เล่นเกมไปอะไรอย่างเงี้ยได้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ ต้องการจะให้พ่อกับแม่สั่งของอย่างนี้ให้ โดยที่พ่อพยายามจะบอกว่าไปดูตามร้านใหญ่กันก่อนไหมลูกว่ามีหรือเปล่าคือถ้ามีก็ซื้อเลยถ้าไม่มีถึงค่อยสั่ง แล้วก็พยายามจะบอกว่า เดี๋ยวกลับจากทะเลดี ก่อนดีกว่าไหมค่อยมาจัดการอะไรเงี้ย ลูกชายก็คือไม่เอาคือเขาบอกว่าเขาจะไม่ไปดูตามร้านใหญ่เพราะว่าอาจจะไม่เจอที่เขาถูกใจที่เขาอยากได้สั่งเลยดีกว่าอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็อยากได้ก่อนที่จะไปทะเลด้วย เขาก็เลยบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยว แม่กลับไปแล้วก็ให้แม่จัดการให้ดูกับแม่ก็แล้วกัน จากนั้นก็มีเสียงลูกคนเล็ก คุยต่อโดยทำนองบอกว่าเดี๋ยวของเขาเนี่ยไปดูที่ร้านก่อนก็ได้ถ้ามีถูกใจแล้วก็ค่อย ซื้อ แล้วก็ คือรอได้ ถ้าไม่มีถึงค่อยสั่งก็แล้วกันอะไรทำนองนี้ก็คือ ไอ้คนเล็กจะออกมาในแนวที่ อ่อนและยอมให้มากกว่านึงค่ะที่คนโตไม่ยอมอะไรเลย จุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดคือคนโตไม่อยากไปเลือกของที่ร้านใหญ่ กับพ่อแม่ เพราะว่าไม่อยากเป็นจุดสนให้จุดสนใจว่าเป็นลูกของคนพวกนี้ ถ้าไปเดินเลือกที่ ร้านใหญ่ในห้างอาจจะเป็นจุดสนใจและโดยเฉพาะพ่อเนี่ยชอบทำอะไรให้เป็นที่สนใจ การเดินและมีกล้องต้องมีกล้องคอยตามแล้วพ่อชอบทำอะไรที่อย่างเมื่อวานเข้าไปห้างอะไรกันมาก็พอเห็นเครื่องเสียงก็ต้องไปเต้นคือจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนชอบ act art over ซักคลายค่ะ คือตัวเองอยากเป็นดาวเด่นแล้วคิดว่าอุ้ยเนี่ยใครๆก็ต้องรู้จักว่าฉันเนี่ยลุงพลนะเพราะฉะนั้นในห้างเนี่ยฉันเปิดเพลงกิ๊กกักก็ฉันก็เต้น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 ให้คนดูอะไรทำนองเนี้ยให้คนดูว่าตัวเองเป็นคนชิวๆแต่ที่จริงมันเป็นอะไรที่เหมือนกับพวกวัวลืมตีนต้องนึกถึงว่าตอนสมัยไม่มีฝาบ้าน คิดว่าชัยพลพอเข้าไปในห้างแล้วจะไปเต้นอะไรอย่างนี้แหละคะคงไม่กล้าหรอกค่ะแต่ตอนนี้คิดว่าเพราะฉันเป็นจำเลย288ฉันก็เลยกล้าเต้นนี่คือจุดที่ลูกชายรังเกียจแล้วก็คือไม่อยากไปด้วยเพราะว่าอายคนอายที่มีพ่อไม่รู้จักภาษาอะไรทำนองเนี้ย ลูกชายก็เลยชอบที่จะสั่งของมากกว่าไม่อยากจะไปเดินเลือกซื้อด้วยและเราจะเห็นจุดหนึ่งก็คือว่าลูกคนเล็กเป็นเด็กยังไงคือเป็นเด็กที่รู้จักเอาตัวรอดคือพ่ออยากให้ทำอะไรยังไงตัวเองตอนแรกก็อยากได้เพราะว่าตอนหลังแม่มาพูดเองว่าตอนแรกไอ้ตัวเล็กนี่ก็อยากได้เลยอยากได้อย่างนี้พอตอนนี้มาเห็นพี่ชายแข็งใส่แล้วพ่อจำต้องยอมอะไรทำนองเนี้ยตัวเองก็เลยมาเอาอกเอาใจว่าเขาเนี่ยรอได้เขาอย่างนู้นเจ้าตัวเล็กเป็นคนที่เอาตัวรอด มันก็ไปตรงกับข้อมูลที่ตอนสมัยเด็กๆไอ้ตัวเล็กเนี่ยเป็นคนขี้ฟ้องแล้วก็ทำให้ไอ้ตัวโตเนี่ยโดนตีได้อย่างบ่อยๆลักษณะแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวพอกลับไปบ้านจริงๆอาจจะ เรื่องที่จะเป็นก็คือว่าพ่ออาจจะดุลูกไม่ได้พูดดีครับครับครับแบบนี้นะอาจจะมีการดุกัน แล้วก็ยกตัวอย่างว่าทำไมน้องรอได้ทำไมมึงถึงรอไม่ได้อะไรอย่างนี้ จำเรื่องที่จะไป ทะเลได้ไหมแล้วก็เขาบอกว่าลูกชายคนโตบอกว่าถ้าไป Dream World เขาไม่ไป ไอ้ตัวพ่อก็พูดว่าเดี๋ยวจะต้องมีการคุยกันในที่สุดก็คือก็จะไป Dream World ตามที่ตัวเล็กต้องการนั่นแหละดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาไปคุยกันที่ท่าไหนนะคะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเล็กเนี่ยมาบอกราคาว่าของที่พวกเขาต้องการเนี่ยรวมแล้วเบ็ดเสร็จเป็นคือ 4,000 กว่าก็คือ2คนนะคะว่านั้นคนหนึ่งก็คือ 2,000 กว่าคือ เราจะเห็นว่าแต่ก่อนคนพวกนี้ไม่มีฝาบ้านยากจน จะกินอะไรดีๆสักทีหนึ่งก็ยังลำบากเดี๋ยวนี้พออยากได้เครื่องเล่นเกมติ๊กติ๊กจะกี่พงกี่พันได้พ่อเขาซื้อให้ได้อย่างนู้นอย่างนี้จะเอาเดี๋ยวนั้นจะเอาทันทีจะเอาตามใจเราจะเห็นว่ามันมีความ ไอ้ที่แคปชั่นที่เขาบอกว่าเนี่ยพ่อลูกคุยกันแมนๆดิฉันว่ามันเป็นการสำแดงเดชของลูกเทวดาที่คิดว่าตัวเองเป็นลูกคนดังมีเงินร่ำรวยตอนนี้จะเอาอะไรฉันจะต้องเอาให้ได้เอาเดี๋ยวนี้เอาทันที เขาคิดว่าจะอวดความน่ารักของลูกแต่สิ่งที่เขาอวดจริงๆคือพอคนเห็นตรงนี้โอ้โห มึงเป็นคุณหนูเป็นอะไรมาจากไหนจะเอาเดี๋ยวนี้จะเอาให้ได้แต่ก่อนเงิน 4,000 อาจจะเป็นเงินที่ต้องใช้ทั้งเดือนเดี๋ยวนี้คือเงินที่เอามาซื้อเล่นเกม อะไรทำนองนี้ยิ่งเรารู้ว่าลูกชายคนโตเนี่ยถึงขนาดต้องซื้อเพื่อนให้แม่จ่ายเงินค่าเน็ตให้เพื่อนด้วยเดี๋ยวไม่งั้นเพื่อนจะมาเล่นเกมด้วยไม่ได้อันนี้เป็นอะไรที่เราจะเห็นว่าตอนนี้มีการ spoil เด็กขนาดหนักทำไมต้อง spoil คนโตขนาดนั้นแปลกไหมคะแต่ก่อน ไม่ได้สนใจไม่ได้ตามใจ ไล่ตีออกบ่อยๆทำไมตอนนี้ spoil หรือว่าคนโตเป็นอีกคนหนึ่งที่กำความลับอะไรไว้หรือเปล่า เหมือนกับที่เราตั้งคำถามว่าแต่ก่อนเนี่ย ทำไมข่ม อีเถิกได้แต่ตอนนี้กลายเป็นอีเถิกมาข่มอีเถิกกำด้ามได้อีเถิกกำความลับสำคัญอะไรในคดีไว้หรือเปล่าแบบเดียวกันกับที่เราตั้งคำถามค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยดิฉันว่าที่เขาสั่งให้ถ่ายทำเพราะต้องการจะอวดลูกเขาอะไรอย่างงู้นนี้ว่าลูกกับพ่อเห็นไหมลูกกับพ่อเขาคุยกันดีคุยพ่อก็พยายามจะออกแอคอาร์ตนะครับครับคือพูดดีแล้วทุกคอมเมนต์ก็จะชมว่าอุ้ยลุงกับลูกพูดกันเพราะพริ้งลูกเขาเวลาพูดกับคนอื่นไม่มีครับนะ แต่พอพูดกับพ่อแม่จะมีครับมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมาแต่เวลาพูดคนอื่นเนี่ยเสียงแข็งไม่มีครับไม่มีขอบคุณครับไม่มีนะ เห็นความแตกต่างไหมคะ คลิปนี้เขาอยากจะอวดลูกเขา ว่าลูกกับพ่อมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่สิ่งที่อวดจริงๆโดยไม่รู้ตัวก็คือ อวดความ ลืมตัวลืมตนของเด็กสองคนอวดความสุรุ่ยสุร่ายของเด็กสองคน แล้วก็มาอวดให้เห็นว่าทำไม ถึงตามใจเด็กสองคนขนาดนี้ เขาอวดโดยไม่รู้ตัวจริงๆค่ะว่ากำลังเผยอะไรออกมา นี่คือสิ่งที่เราควรจะดูตามคลิปของคนพวกนี้นะคะจับประเด็นอย่างนี้มาแล้วจะเห็นว่ามันแปลก